สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดามิเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมการ ปลูกต้น ฟิโลเดนดรอนดาบเงินนะครับ ฟิโลดาบเงินนะครับ นี่ อันนี้เพิ่งเอาออกจาก ถุงอบควบแน่นนะครับ ตอนตัดขยายพันธุ์เขานะครับ นี่อันนี้เพิ่งออกจากถุงเลยนะครับ ก็เลยจะเอามาปลูกลงกระถางนะครับ ปลูกลงกระถางขนาดประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ กระถางใส่นี้นะครับ เจ็ดนิ้ว โอเคครับ ไม่รอช้าเลยนะครับ ผมก็จะทำการ ย้ายลงกระถางเลยนะครับ กระถางที่มีขนาดเจ็ดนิ้วของเรา นี่ วัสดุปลูกผมก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ดิน ในบ้านนะครับ ดินทั่วไป แล้วก็ กาบมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว แล้วก็ผม อันนี้ผมผสมปุ๋ยสูตรเสมอละลายช้าด้วยนะครับ ดินร่วนทั่วไปนะครับ ผมใช้ ผมจะปลูกลงกระถางละสามต้นนะครับ เพราะว่าผมจะให้เขาเป็นแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมจะ ปลูกเลย อันนี้รากเขาน่าจะ เดิน ได้ดีแล้ว นี่จริงๆด้วย นี่นะครับทุกคน อันนี้รากของเขานะครับ ผมก็ปลูกลงแบบนี้เลย ขุยมะพร้าวนี่ก็ผมไม่เอาออกนะครับ ผมกลัว ระบบรากเขาจะ เสียไปนะครับ เดี๋ยวรากเขาจะ มีปัญหา อันนี้รากยังไม่เดินดีเท่าไหร่ ผมปลูกลงแบบนี้เลยนะครับทุกคน แต่ผมก็จะเสริมดินเข้าไปอีกนะครับ ต้นเล็กนี่รากเขายังไม่เดินดีนะครับ ยังไม่ออกมา นี่ยังมีนิดเดียว จะปลูกลงแบบนี้เลย แล้วผมก็จะเอาดินที่ผสมไว้นะครับ เสริมลงไปนะครับ ง่ายๆครับทุกคน แต่อย่าเพิ่งออกแดดนะครับ มัน มันไม่ใช่ไม้ แบบอยู่ในแดดจัดนะครับ ฟิโลดับเงินเป็นไม้แดดลำไรนะครับ แดดน้อยมากนะครับ ที่เขาต้องได้รับ ไม่ใช่แดดแรงจัดนะครับ ใบไหม้แน่นอน ประมาณนี้นะครับทุกคน ผมก็จะเสริมดินเข้าไป อยู่ในช่วงกำลังปรับ ตัวเข้ากับสภาพอากาศภายนอกนะครับ อันนี้เพิ่งออกจากถุงอบ โอเค กระถางต่อไปเลยครับ มีทั้งหมด หก ต้นครับ จะ เป็นต้นแม่พันธุ์ไปเลย นี่ครับ สวยๆนะครับ อันนี้ อันนี้มีราก เดินแล้ว ใครที่ยังอบอยู่ก็สามารถ ดูได้นะครับ ว่ารากเขาเดินดีหรือยัง ยอดเขาแตกใหม่หรือยังนะครับ ก็สามารถเอามา ย้ายลงกระถางได้เลยนะครับ เอาออกมาได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมทำ รอดแน่นอน อันนี้ผมก็จะเสริมดินเข้าไป ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ได้รับธาตุอาหารนะครับ ผมใส่ปุ๋ย รองด้านล่างแล้วนะครับ อันนี้ แล้วก็ผสมกับ วัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับ การ เปลี่ยนกระถางต้น ฟิโลดาบเงินนะครับ จากถุงอบควบแน่นนะครับ มาย้ายลงกระถางขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ อันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ อันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ มีข้อสงสัยหรือ อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ กดติดตามช่องสารคดีบ้านนาด้วยนะครับ